ธนาคารไทยเครดิตนะครับเปิดแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษระยะเวลาการฝาก สิบเจ็ด เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเป็นอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับหลายแคมเปญอัตราดอกเบี้ยไม่ธรรมดาเดี๋ยวมาดูกันเงื่อนไขการให้บริการนะครับสำหรับประเภทผู้ฝากบุคคลทั่วไปนะครับบุคคลธรรมดานิติบุคคลทั่วไปแล้วก็นิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรเท่านั้นนะครับ จำนวนการฝากขั้นต่ำนะครับ หนึ่งแสน บาทฝากเพิ่มครั้งต่อไปครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับโดยฝากสูงสุดต่อรายไม่เกิน สามสิบ ล้านบาทนะครับรับนับรวมบัญชีเงินฝากประจำทุกประเภทยกเว้นบัญชีเงินฝากประจำทันใจและบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อประกันชีวิตผ่านสาขาของธนาคารทุกระยะเวลาการฝาก ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากแล้วก็หักนะครับภาษีหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรณีวันครบกำหนดตรงกับวันหยุดทำการธนาคารจะเลื่อนการจ่ายดอกเบี้ยเป็นวันทำการถัดไปนะครับ ให้บริการรับฝากตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกหก เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดมีเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยดังนี้นะครับระยะเวลาการฝากไม่ถึง สาม เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยระยะเวลาการฝากนะครับตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้ในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ณวันที่เงินฝากแต่ละรายการนั้นนะครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเงินแต่ละรายการและผู้ฝากไม่ประสงค์นะครับไม่แจ้งความประสงค์ในการเปลี่ยนแปลงประเภทเงินฝากธนาคารจะทำการฝากเงินต่ออัตโนมัติในระยะเวลาการฝากเดิมนะครับระยะเวลา สิบสี่ เดือนหรือ สิบเจ็ด เดือนตามระยะเวลาที่ท่านเลือกไว้และคิดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำระยะเวลาฝาก สิบสอง เดือนตามประกาศณขณะนั้น ธนาคารขอสงวนสิทธิ์นะครับที่จะหักภาษีหน้าที่จ่ายจากดอกเบี้ยเงินฝากตามเงื่อนไขของกรมสรรพากรนั่นเองนะครับ เอกสารประกอบการเปิดบัญชีและรับรองสำเนาถูกต้องถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับมีแค่บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงแค่ตัวเดียวก็เปิดบัญชีได้เลยแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลต้องมีเอกสารค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งได้แก่หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลอายุไม่เกินหนึ่งเดือนสำเนาหนังสือบริคณห์สนธินะครับและข้อบังคับบริษัท สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น รายการรายงานการประชุมคณะกรรมการสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้เสียภาษีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคณะกรรมการผู้มีอำนาจลงนามและผู้ถือหุ้นตั้งแต่ ยี่สิบ เซนขึ้นไปตาประทับของนิติบุคคลซึ่งจดทะเบียนไว้ที่กระทรวงพาณิชย์ สำเนาใบรับรอง สำเนาใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็สำเนาแบบบอจสามหรือบอจสี่ถ้ามีนะครับนี่คือเอกสารการเปิดบัญชี นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของตัวเงินฝากประจำพิเศษนะครับระยะเวลาการฝาก สิบเจ็ด เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หากใครต้องการเปิดบัญชีนะครับสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัวอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุนหนึ่งนะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็บเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับต่อมานะครับหุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับหุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของอาการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้นมันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้นเท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นเป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะมันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ